ศาสนากับบุญในเชิงวิทยาศาสตร์มีความเกี่ยวข้องกันโดยตรงดังนี้ ในพุทธศาสนา บุญเกิดจากพฤติกรรมที่มีเจตนาดี ซึ่งในเชิงวิทยาศาสตร์ตรงกับหลักการของจิตวิทยาบวก ในศาสนาคริสต์คำว่า grace righteousness และ good works ในแง่วิทยาศาสตร์ แม้คำว่า grace และ righteousness จะหมายถึงการได้รับสิ่งดีจากพระเจ้าโดยไม่ต้องแลกด้วยอะไร เพียงแค่มีความเชื่อเท่านั้น แต่มีผลทางจิตวิทยาที่จับต้องได้ เช่น การเชื่อว่าพระเจ้ารักเราโดยไม่ต้องพิสูจน์ มีผลเชิงวิทยาศาสตร์คือ ลดความวิตก และลดภาวะซึมเศร้าเมื่อมีปัญหาชีวิต การทำความดีตามหลักศาสนา เช่น ช่วยคนยากจนมีผลคือ เกิดโดพามีนและออกซิโทซินสูงขึ้น คล้ายกับแนวคิดทางศาสนาพุทธ ในศาสนาอิสลามกล่าวถึงอาชอและการทำความดีนั้น ทางวิทยาศาสตร์อธิบายว่า ศาสนาอิสลามให้ความสำคัญกับการกระทำที่ดีในชีวิตประจำวัน เพื่อเป็นผลบุญและการเชื่อฟังอัลลอฮ์ได้แก่ การละหมาดวันละห้าครั้ง มีผลคือการมีสมาธิช่วยเพิ่มสมองส่วน prefrontal cortex การให้ซะกาตเพื่อทานเพื่อสังคม มีผลเหมือนกับการให้ทานในศาสนาพุทธ ซึ่งทำให้เพิ่มออกซิโทซิน การถือศีลอด รอมฎอน มีผลคือเกิดผลดีต่อร่างกาย เช่น ระบบภูมิคุ้มกันดีขึ้น และทำให้มีวินัยทางจิตใจ สำหรับศาสนายิวนั้น มิตฟอร์ด และเซดากา ตามหลักวิทยาศาสตร์แล้วจะเห็นได้ว่าชาวยิว เน้นการปฏิบัติตามบัญญัติทางศีลธรรม หกร้อยสิบสาม ข้อ ซึ่งหลายข้อเกี่ยวข้องกับความเมตตาและการอยู่ร่วมกันในชุมชน การทำมิตฟอร์ด เช่น ไม่โกหก การช่วยเหลือผู้อื่น มีผลคือทำให้เกิด internal moral compass ส่งผลให้เกิดการเคารพตนเอง และการให้ทานตามหลักศาสนาเซดากา มีผลคือทำให้ลดความโลภและความกังวลเรื่องทรัพย์ลง ตามแนวคิดพุทธศาสนา บุญเป็นเหตุแห่งความมั่งคั่งในปัจจุบันและอนาคต ในพระไตรปิฎกมีคำสอนว่า ทานเป็นเหตุให้ได้ทรัพย์ ศีลเป็นเหตุให้คนรักใคร่ ภาวนาเป็นเหตุให้ปัญญาเกิด ตัวอย่างเช่น คนให้ทานเป็นนิจ เช่น ช่วยเหลือผู้อื่นด้วยใจบริสุทธิ์ จะมีวาสนานำพาให้มีผู้ช่วยเหลือกลับ คนมีศีลมักได้รับความไว้วางใจ ซึ่งส่งผลต่อการทำธุรกิจ คนมีภาวนาจะมีความคิดรอบคอบ มีสติ ทำให้ตัดสินใจแม่นยำ เกิดความเสี่ยงน้อย